โอ้มันฝนตกฝนตกได้สองสามมื้อแล้วฝนตก เขาก็เอื้อนเขาก็อันนี้ล่ะ อันนี้เขาหยอดแต่ทีนี้สิบ่ตายซะบ่เขานี่คันบ่บกนี่ บางซาก็อยากพังจักหน่อยอยู่ล่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดเนาะฝนตก อันนี้บักพริกพริกใหญ่เด้นี่ บักพริกเอามาปลูก พริกใหญ่แล้วนะเอามาถอดจากบ้านมาปลูก ได้ซื้อปลามาปล่อยล่ะ โอ้บักพริกนี่ บักพริกนี่บ่เหี่ยวเลยเนาะ ได้การบ่พริกบักพริกนี่ ต้นบักใหญ่พุ่น แม่บ้านเบิ่งผลงานเรา คนเสียงกบเสียงเขียด น้ำท่วมทีบท่วมแดนอยู่บ้านนี่ เออให้น้ำเต็มแล้วน่ะข่อยอัดไว้ได้มื้อเช้านี่ เออ น้ำเต็มทีบเลย เหลือแต่ ต้นไม้ยืนต้นแต่บ่ทันลง บักพริกบักเขือ ลงเบิดล่ะ ไปย่างไปเบิ่งทางพุ่นกกกล้วยเฮาพุ่น อ๋อ อันนี้คันหัวกันงัว งัวป่ามันหลายพี่น้อง <laughs> งัวป่ามีเข้า <laughs> รอเบิ่งสาเจ้าของพี่น้อง ปลูกผักอีเลิศ บักแข้งก็เอามาอีก สี่ห้าต้น โอ้บ่มีเหี่ยวเลยนั่นเด้อันกล้วยตานีนั่น ค่อยปลูกหั่น ปลูกหั่นตัว <laughs> มันสิอันนี้ ต้นบักฮุง
อืม มันสิต่ำมันเหลือง
บ่ต่ำบ่ต่ำละมัน มันบ่ทันติด
มันสิตายเนาะ
ถ้าให้ปลูกไหม
อืมไม่อึดดอก
<laughs> มือดอกกันเม็ดมันเฮาเม็ดเฮาก็บ่อยากระวังมื่นเด้อ โอ้ อืม ลวดลวดน้ำก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้บักกล้วยไข่เนาะนี่ อันต้นกระเจี๊ยบ ต้นบักแข้ง บักเขือ หน่อไม้อันหวาดนี่กะนี่เด้หน่อไม้คุณนายนี่หน่อไม้บ่ขมนี่
ไม่ได้เอานิ่มเนาะ
บ่ทันเอาแล้วนี่เด้ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆพาหลานมา อันที่เก็บบักพริกบ่ มีอยู่บ่ เอาห้องปลูกอาทิตย์เดียวมันคือไม่มีมีหมากแล้ว <laughs> หลายอยู่พุ่นเต็มที่อยู่นี่ นั่น
เดี๋ยวมันโดน
เดี๋ยวมันหล่นถิ่มสิเด้ ต้องน้ำเต้ากับปลูกเต็มที่อยู่ หน่วยสุกแล้วก็มี โอ้บ่มีเหี่ยวแล้วนี่ พอดี พี่หน่วยแดงจึงครึ่งพี่ มันหล่นถิ่มซิเด้นี่ พูดน่ะ ใส่ถุง เพราะว่าเก็บเอาแน่ นี่เนาะ
อืมเก็บออกเลย
เก็บบอกเลยบ่
อืม มันเป็นดอกเนาะ
มันเป็นดอกอยู่ ตัวไหนมันที่ตึงตึงเก็บเอาโลดเขาว่า
อืม
มันโลนถิ่ม
หมากไงเนาะ
เออหมากใหญ่ดี บักพริกเขียวอันมึงนะโอ้มื้อเช้าบ่ได้เอาบักจก ป้านป้านหม้องนั้นเนาะ มื้ออื่นเพิ่นโอ้เก็บอยู่ว่าตัวนี้มันบ่เหี่ยวไหม บ่เก็บดอกมื้ออื่นจึงเก็บ
เลาะ
เก็บซุมนี้ซะนี่ พี่เอาแน่น เต็มที่อยู่ขูถิ่มซื้อพี่น้องเลย เต็มขี้ดินอยู่ พอนะ พอแล้วมั้ง นี่แหละเหลืออยู่เหลือกิน บ่อยาก อยากอยู่ว่าพริกเผ็ด <laughs> บรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนา งัวก็ล้อม เรียบร้อยแล้วล่ะกันงัว งัวผู้มักง่ายปล่อย ละทรายงัวน้อยก็ดี เข้าซอกเข้าสวนกัน ปรับไม้กันเสียเงินเสียทอง บ่ดี เบิ่งหน้ากันบ่ติดเพิ่นว่า นี่ได้เท่าล่างเป็นหลังในไหนานี่
เก็บไว้ในหมากสุกมันเป็น
หมากสุก พริกสุกพี่น้อง คันหัวก็ รั่ว ฮะ หัวก็อ้อมเรียบร้อย เสากับเสาไม้อันน้อยๆนี่แหละ ดอกลวดน้ำ ไปคลองไว้บ้าน